สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนนอกผู้มาเยือนกันอีกเช่นเคยนะ ผมก็จะพาทุกคนนะไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลดอกกระเจียวบานเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ระยะทางนะผมจากบ้านผมที่อยู่คลองหลวงไปที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามก็ประมาณ250กว่ากิโลเลยนะก็ถือว่าไกลพอสมควรอยู่เนาะ ผมก็ออกเดินทางมาตั้งแต่บ่าย 2เนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2:55 นาทีผมก็ออกจากสระบุรีมาแล้วล่ะตอนนี้ก็จะกำลังใกล้จะข้ามเขาขาดแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามในช่วงนี้ดอกกระเจียวมันจะสวยงามสักแค่ไหนนะทุกคนไปเลยครับออกเดินทางกันเลยยูฮู เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนทุกคน ค่อยไปต่อ ข้าวไหนครับ ไปครับทุกคนอิ่มข้าวแล้วออกเดินทางกันต่อนะ โอ้โหพอกินข้าวอิ่มแล้วแบบกระติกกาแฟป๋องนึงก็สดชื่นขึ้นมาเลยทันทีนะ จากตรงนี้ไปก็นิดเดียวก็จะถึงเขาขาดแล้วข้างหน้านี่เองนะครับภูเขาตรงแถวทิวเขาโน้นนะ เขาขาด โอ้ยบรรยากาศดี ผมว่าเจ้าฟอร์ซ่านะถ้าเราขี่จริงๆผมว่าวิ่งดีนะ ความเร็ว120 130เดินทางยืนพื้นในแบบโล่งๆแบบ ไม่มีรถอะไรบังลมให้เลยผมว่าวิ่งได้เลยสบายสบายนะแบบ วิ่งนิ่งๆเลยนะทุกคน130นี่โอเคมากเลยนะผมว่า120 103ของฟอร์ซ่านะ เป็นรถที่ดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะ ถ้าใครกำลังตัดสินใจอยู่นะผมแนะนำนะว่าForaz350ตัว2023เนี่ยผมว่าเป็นรถที่ใช้เดินทางเป็นรถที่ดีอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ130ยังแบบวิ่งสบายนะ ไม่ได้เค้นเครื่องอะไรมากนะทุกคน นี่ขนาดแบบ ไม่มีรถบังลมข้างหน้าให้เลยนะ ขี่แบบชิวๆอะนะ ผมว่าไหนลอง104ดิ ถ้าเป็นทางตรงๆยาวๆอย่างนี้104ก็ยังได้นะผมว่า เนี่ยผมลองวิ่ง140ก็โอเคนะนั่งขับสบายชิวๆนะ104แบบยืนพื้นอะ แค่ไปนะรอบเครื่องก็อยู่ประมาณ 7,500นะทุกคนความเร็ว104โอ้ตกใจ Fortuner แซงโอ้มา104 Fortuner แซงเฉยเลยอ่ะโอ้โหแรงจริง นะแต่ถามว่า104สุดไหมไม่สุดนะทุกคนยังเหลืออีกไปได้อีกนะเนี่ยเหลือเยอะเลยเนี่ย แต่ผมลองบิดไปเห็นนะ ก็ ขึ้นมา105แล้วทุกคนนะ105 105เดี๋ยวจะได้เท่าไหร่155นะทุกคนตอนนี้ อ๋อ155น่าจะ155นี่แหละนะผมว่านะประมาณนี้แหละ ก็ได้อยู่แต่ว่าผมว่าน่าจะขี่แบบ เน้นแบบปลอดภัยนะประมาณ120นะ120 130มันกำลังดีนะทุกคน สำหรับ Foraz350 นะโอ้ถนนโคตรดีอะทุกคน โล่งมากเลยอะดูดิ วิ่งนิ่งๆนะ104นะผมว่า เนี่ย140นิ่งๆเลยนะไม่ได้เค้นไม่ได้อะไรเลยนะ ผมว่าได้นะ104ยืนพื้นแต่ลอง104ยืนพื้นมาเราวิ่งขึ้นเนินเนี่ยข้างหน้าจะเป็นทางเนินใช่ไหมดูดิความเร็วจะตกไหม104ไม่ตกนะทุกคนดู เนี่ย ผมขี่คนเดียวนะแล้วก็มีสัมภาระข้างหลังนิดนึง จัดว่าเป็นรถที่ดีนะสำหรับการเดินทางผมว่าเพราะว่าความเร็วระดับเนี้ยผมว่ามันถือว่าเร็วมากแล้วนะ140เนี่ย ถ้าเกิดว่าเร็วกว่านี้ผมมองว่าค่อนข้างจะอันตรายแล้วนะทุกคน120 103กำลังดีครับ เนี่ย120เป็นกำลังแจ๋วเลยเนี่ยผมขี่120นะ ก็โอเคนะทุกคน เนี่ยประมาณนี้พอผมขี่ไม่เร็วหรอก120เต็มที่130ผมขี่นะ เอาทางโล่งๆเลยนะ เข้าโค้งในความเร็วที่120ก็ ไม่มีอาการให้เราแบบรู้สึกว่า เสียวไม่มีเลยนะ วิ่งชนลมวิ่งขึ้นเนินความเร็วไม่ตกเลยนะทุกคน ดีจริงๆชัยภูมิ143กิโล ตอนนี้เราก็มาถึงแยกชัยบาดาลแล้ว ก็จะเลี้ยวตรงเนี้ยเลี้ยวขวาชัยบาดาลชัยภูมิอ๋อไปทางนี้เนาะ ชัยบาดาลโอ้โหแยกที่คุ้นเคย ไปกันต่อครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 16:03 น.เนาะ ไปถึงนู่นก็ผมว่าน่าจะประมาณสัก 5:30 นะ โอ้ถนนเส้นนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ดูภูเขา ก็น่าจะเป็นภูเขาที่เขาระเบิดเอาไปทำปูนหรือเปล่า มันเหมือนภูเขาแบบเป็นภูเขาหินปูนนะเนาะ แต่ถนนเส้นนี้สวยนะเหมือนจะเพิ่งสร้างใหม่นะตอนที่ผมมาดอกกระเจียวเมื่อ2 ปีที่แล้วนะประมาณ2 ปีนี่แหละ มันถนนมันยังเป็นถนนแบบว่าเป็นกำเลนเดียวนะตรงนี้เนาะเป็นถนนเลนเดียวเขาสงสัยเขาจะสร้างใหม่นะผมว่า อ๋อใหญ่อีกเลนหนึ่งฝั่งนู้นอ๋อ เมื่อก่อนมันมีฝั่งนี้ฝั่งเดียว โอ้สวยสวยสวยดูดิ วิวเขา มองในกล้องอาจจะดูแบบว่าเล็กๆนะแต่ว่า ผมดูจากตาจริงๆแล้วมันสวยมากเลยนะทุกคน โอ้โหดูฝั่งนู้น ดูดิอย่างก็ต่างประเทศอ่ะ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนนะทุกคน เมื่อกี้ตอนที่ผมออกมาจากบ้านผมก็เติมมาแล้วนะเติมมา365 บาทนะตอนนี้ก็ลงไปครึ่งถังเดี๋ยวเรา จะเติมอีกสักถังหนึ่ง โอ้โหถนนสวยมากเลยทุกคน ขับชิวๆเรื่อยๆ ขึ้นเขานะตอนนี้อุณหภูมิก็เหลืออยู่33 องศาแล้วเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นวิวสวยงามเนาะฝั่งนี้ก็เป็นภูเขา ตรงนี้สวยนะทุกคน จอดถ่ายรูปแล้วดีว่ะ ถนนสวยด้วย ไปกันต่อครับ กังหันลมสวยงาม ดูดิโอ้โหดีอ่ะ เราก็จะต้องไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้า เรามาเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ ใช้ถนนหมายเลข2354นะครับแล้วก็ใช้ถนนหมายเลข2354นี่ไปกันเลย โอ้ยบรรยากาศโคตรดีเลยทุกคนเฮ้ยเราก็มาถึงกันแล้ว นี่ไงดอกกระเจียวนี่ ออกดอกแล้วอ่ะนี่ดูดิ ดอกกระเจียวดอกกระเจียว ดอกกระเจียวบานยินดีต้อนรับ ไปเลย ไปว่าจะมากางเต็นท์ครับ
เดี๋ยวจ่ายค่าเข่าก่อนนะครับผม
เท่าไหร่ครับผม
60 บาทครับ
ถ้ากางเต็นท์ต้องไปติดต่อตรงไหนอีก
ขึ้นไปกลางได้เลยครับผมเดี๋ยวค่ากางเต็นท์เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเก็บตอนค่ำ
อ๋อ อ๋อ ค่ากางเต็นท์เท่าไหร่
30 บาทครับ
อ๋อ มีคนกางไหมวันนะ
มีครับมีหลายด้วย
เนี่ย
ครับ
อ๋อวันนี้ไม่เหงาอะ นึกว่าจะมีคนเดียว
โอ้หลายครับหลายช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลถ้าจะมาคนเดียวต้องมาช่วงหนาวครับ
ใช่ไหม
ไม่แง่ครับคนเดียว
อ๋อแล้ว
นอนครับ
ตอนเช้ารถเที่ยวแรกขึ้นไปข้างบนกี่โมง
6 โมงเช้าครับ
6 โมงเช้าอ๋อครับผม ไปทุกคน พี่เขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะนะ คนเยอะอยู่กลางตรงไหนอันนี้ห้องน้ำ ลุงก็มีห้องน้ำ เจ๋วเดี๋ยวที่กลางเต็นท์ก่อน ครับทุกคนเราก็ได้จุดกางเต็นท์ของเรานะตรงนี้นะวันนี้ก็มีเพื่อนสมาชิกค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะผมว่า ไม่เหงานะวันนี้ปกติเวลาผมมากางเต็นท์ส่วนมากถ้าเป็นวันธรรมดาแบบนี้นะก็จะ เหมาลานคนเดียวตลอดนะวันนี้ก็มีเพื่อนหลายเต็นท์อยู่ไปเดี๋ยวเรากางเต็นท์กันก่อนครับเดี๋ยวจะมืดค่ำแล้วตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงแล้วนะเกือบ6 โมงละไปกางเต็นท์ก่อน เรียบร้อยครับทุกคนแล้วก็ได้กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูดอกกระเจียวกันนะแต่สักประมาณสัก6 โมงเช้าสำหรับรถเที่ยวแรกนะที่ผมสอบถามเจ้าหน้าที่นะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม หาอะไรกินครับเพราะว่าข้างหน้าก็มีร้านค้าอยู่ส่วนห้องน้ำที่นี่ก็มี2จุดนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะว่าห้องน้ำที่นี่เป็นอย่างไรบ้างสะอาดไหมนะเท่าที่ผมเห็นตอนนี้มี2จุดนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันก่อน ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน นี่จะเป็นลานกลางเต็นท์นะแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนู้นอีกจุดหนึ่งนะทุกคน แล้วจะข้ามถนนไปก็จะเป็นห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้น ห้องน้ำก็ไม่ถือว่าไกลมากนะ เป็นนิดเดียวนะนี่ครับ จะมี2ฝั่งนะผู้หญิงฝั่งหนึ่ง ผู้ชายฝั่งหนึ่งเนาะ ห่างจากลานกลางเต็นท์ก็น่าจะประมาณสัก20 เมตรนะผมว่าคร่าวๆนะประมาณ20 เมตร นี่ครับทางเดินก็ดีอยู่ทางเดินก็ดีอยู่ นะครับแล้วมี ที่ล้างจานด้วยนะมีจุด ล้างภาชนะนะทุกคนมีจุดล้างภาชนะ มันก็จะเป็นที่ ล้างหน้าแปรงฟันอะไรสักอย่างนะครับนี่ เป็นห้องน้ำชายเดี๋ยวเราไปดูกันห้องน้ำชายเป็นไง นี่ก็จะเป็นห้องน้ำคนพิการเนาะ ก็จะมีแบบนี้อ๋อ ที่ฝักบัวอาบน้ำสะอาดอยู่นะสะอาดสะอาด เนี่ยมีหลายห้องอยู่นี่ก็เป็น ชักโครก นั่งยอง นั่งยองนั่งยองชักโครกห้องหนึ่ง นะประมาณนี้1 2 3 4 5ประมาณ5ห้องเนาะ นี่ก็จะเป็นโถฉี่ของผู้ชายนะทุกคน ประมาณนี้ของผู้หญิงก็น่าจะเหมือนกันแหละของผู้หญิงอ่ะ ของผู้หญิงก็น่าจะเหมือนกัน เนี่ยครับ ที่ล้างภาชนะ นี่ครับ จุดล้างภาชนะ ประมาณนี้เนาะส่วนตรงนู้นก็จะเป็นลานกางเต็นท์ ก็ไม่ไกล สำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่ก็ค่อนข้างกว้างนะทุกคน นะครับก็จะมีตรงนี้อีกลานหนึ่ง มีอีกลานหนึ่งกว้างอยู่ เนี่ย ก็มีบริเวณนี้ด้านหลังผมเต็นท์ผมก็อยู่ตรงนู้นตรงนู้นอีก นี่นะ ก็สามารถมีรถนะครับรถ มาจอดนอนได้นะ จอดนอนได้ เดี๋ยวเรา ไปดูห้องน้ำตรงนู้นนะ อีกจุดหนึ่ง ก็จะเป็นห้องน้ำของคนพิการ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะแล้วก็มีจุดล้างจานอยู่ตรงนู้นอีก นี่ครับห้องน้ำ ห้องน้ำชายโอ้โหที่นี่สะอาดนะ นี่ครับมีฝักบัวมีเป็นที่อาบน้ำฝักบัว แบบนี้เลย เป็นโถฉี่ ประมาณนี้ นั่งยอง ชักโครก ห้องอาบน้ำดีครับดี ประมาณนี้ ครับเมื่อกี้ผมก็ไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะขออนุญาตบินโดรนนะเราก็ต้องมีหนังสือแบบนี้เนาะ ยื่นกับเจ้าหน้าที่แล้วก็บัตรประชาชนนะครับผมโดรนที่เราซื้อมานะเขาจะออกใบอนุญาต เป็นใบอนุญาตนักบินไร้คนขับนะ โอเคเดี๋ยวเราไปกรอกเอกสารแล้วก็ส่งกันนะพรุ่งนี้เช้าจะไปเก็บบรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนนะครับเดี๋ยวรถที่จะเข้าไป ทุ่งดอกกระเจียวนะครับผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามนะทุกคนยินดีต้อนรับ ทุ่งดอกกระเจียวนะครับเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถเข้าไปเดี๋ยวเราดูดอกกระเจียวกันครับเดี๋ยวไปดูนะว่าค่าบริการ รถเข้าไปนะ ราคาเท่าไหร่ไป มาถึงกันแล้วนะทุกคนโอ้โหนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไป โอ้โหพี่สวยมากนะครับ กังหันลมเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นป้ายนะ ผาสุดแผ่นดินนะผาสุดแผ่นดินนี่อยู่ตรงนู้นนะ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะ วันนี้ โอ้โหคนเยอะจริงๆขนาดแต่เช้านะครับเนี่ย โอ้โห ดู สวยอ่ะ มีทะเลหมอกด้วยโอ้โห หมอกจางๆอยู่ไกลๆนะทุกคน
คนที่มานี่ไง
เดี๋ยวเราไปหาดูดอกกระเจียวกันก่อนนะเพราะว่าตรงนี้คนเยอะมากเลยทุกคน ถ่ายลำบากนะก็เดี๋ยวเก็บภาพมุมสูงให้ทุกคนได้ชมกันเมื่อกี้ก็สวยงามนะครับผมถ้าทุกคนว่างๆก็ลองมาเที่ยวกันดูนะถ้ามีโอกาสอุทยานแห่งชาติป่าหินงามแห่งนี้นะเดี๋ยวเราไปดูดอกกระเจียวกันก่อน แล้วเดี๋ยวพอดูดอกกระเจียวเสร็จเดี๋ยวจะไปป่าหินงามที่เป็นรูปทรงหินเป็นรูปทรงต่างๆนะเดี๋ยวเราไปดูกัน เราก็มาถึงกันแล้วนะดอกกระเจียวนี่นะ โอ้ย สีชมพูสวยงามมากเลยนะ ที่ออกตอนนี้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
ก็80%นะ
80% แล้วใช่ไหมอ๋อถ้าสิงหาเนี่ยจะเยอะกว่านี้ไหม
ครับ ก็สิ้นเดือนนี้ครับสิงหาต้นเดือนหน่อยครับ
ก็จะช่วงต้นเดือนก็จะเยอะ
มันจะ
ร้อย
กลุ่มด้านบนไปมายังครับ
ไปมาแล้วผมเดินมา
ตรงโน้นอะไรจะนะครับ
100% นี่ประมาณวันที่เท่าไหร่พี่
ก็บอกไม่ได้ครับขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับผม
ขึ้นมาเรื่อย
ขึ้นมาเรื่อยๆ ขอบคุณมากครับ โอ้โหสวยสวยสวย แม่บรรยากาศดีนะครับผมแต่วันนี้เสียดายนิดนึงนะไม่มีหมอกนะเพราะว่าลมค่อนข้างแรงนะทุกคน เมื่อกี้ก็ได้เก็บภาพมุมสูงอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วนะว่ามันเป็นยังไงนะก็บรรยากาศดีนะครับโดยรวม แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมการที่จะมาเล่นบินโดรนที่นี่ก็ต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับผมจะมีหนังสือขอไปนะครับผมที่อุทยานนะให้หัวหน้าอุทยานเขาอนุมัติอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ผมก็ได้ทำเรื่องมาแล้วนะตั้งแต่เมื่อวานนะทุกคนไป บินซั่วๆมั่วๆไม่ได้นะครับอันตรายนะครับผม ไปเดี๋ยวออกเดินทางกันครับ
ตรงนี้เยอะสุดเลยเนี่ย
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู หินรูปทรงต่างๆนะหินงามหินงามไปทุกคนเดินทางกันครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูหินงามกันต่อนะ นี่นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นมีหินรูปทรงต่างๆสวยงามนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะว่า ของจริงจะเป็นยังไงนะเนี่ยครับ ตามรูปเลยนะไปดูกันแปลกดีเหมือนกันนะทุกคนตรงนี้ก็เป็นหินรูปทรงต่างๆนะรูปปราสาทรูปไก่รูปคนมองนะ รูปถ้วยฟีฟ่าด้วยนะทุกคนนี่ก็นี่ครับไฮไลท์ อยู่ด้านหลังของผมเองครับ หินหำตั้งนะทุกคน ครับผมป่าหินงามนะสวยนะครับสวยงามนะเป็นหินรูปทรงต่างๆนะอย่างที่ทุกคนได้เห็นในคลิปนะ สวยงามมากเลยนะไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับไปที่เต็นท์กันครับสำหรับค่า รถก็คนละ30 บาทนะครับผมไปกลับแล้วก็กางเต็นท์ก็คนละ30 บาทนะครับผมส่วนค่าเข้าอุทยานที่ผมมากางเต็นท์นะก็ ไม่รวมกับกางเต็นท์นะเข้ามาใช้พื้นที่ก็60 บาทนะพร้อมรถนะครับทุกคนทีนี้ก็มีของขายเยอะแยะเลยนะอย่างที่คุณเห็นด้านหลังผมนี่นะครับผม แล้วก็มาถึงเต็นท์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะเก็บของแล้วออกเดินทางกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้า Foraz350 นะเพราะว่าครบ run-in พอดีเลยนะทุกคน 1,000 กิโลนะเดี๋ยวเราไปถ่ายดูว่า เช็คระยะ 1,000 โลแรกเท่าไหร่นะทุกคนไป
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:49 นาทีแล้วก็จะออกเดินทางไปที่ แถว ชัยบาดาลนะที่นั่นผมเห็นมีศูนย์ Honda อยู่เนาะเดี๋ยวเราไปแวะถ่ายน้ำมันเครื่องกันตอนนี้ผมก็วิ่งมา 1,000 กับอีก29 กิโลแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะว่า service ถ่ายค่าน้ำมันเครื่องครั้งแรกนะ run-in ครั้งแรก 1,000 กิโลค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนาะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับออกเดินทาง สวัสดีครับถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง ครับ
พี่หนูขอสมุด
ครับผม
รับประกันนะ
ครับผม
เล่มสีขาว
โอเค เรียบร้อยครับผมก็นี่นะ เป็นน้ำมันเครื่องนะ กับกองรวมค่าแรงก็920 บาทนะแต่ว่าเป็นน้ำมันเครื่องธรรมดานะกึ่งสังเคราะห์นะทุกคนแต่ผมถามดูแล้วสังเคราะห์ร้อยไม่มีนะอันนี้ก็จะใช้ได้อยู่ประมาณ 4,000 โลถึง 6,000 กิโลเลยนะก็โอเคครับผมก็ใช้ไปก่อนแล้วรอบหน้าค่อยสังเคราะห์แท้นะ ไปออกทางเดินทางกันต่อครับทุกคน
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ในทริปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับผม